เสร็จแล้วจ้าหน้าตาน่าทานไหมห่อหมกเห็ดสามอย่าง
เดดเดดดังดาดีเดดเดดดังเดดเดดดังดาดีเดดเดดดังดาดีเดดดาดีดังดาดีดังดาดีดังดาเดแซ่บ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 ในแบบสาวตาอยากแซ่บก็เชิญมามาสิมาสาวตาจะพาเข้าครัวให้กินแนวแซ่บอีเบียนว่าเร็ว สวัสดีครับ อยู่กับแม่ด้วยวันนี้
สวัสดีจ้าแมวบางปนกรุบกรุบเคลียเจ champignon de Paris crème on fait très finement. เสร็จแล้วจ้าหลังจากที่หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็ดสามอย่างรวมกันแล้วนะคะ Ça y est, les champignons déjà bien coupés, mélange ensemble trois champignons. เอาละค่ะสาวตาจะเปลี่ยน ชามก็ลึกนะคะ เพราะว่ามันเราหั่นเรียบร้อยแล้ว เรามาปรุงรสปรุงเครื่องกันเลยจ้า Après on met des ingrédients piment พริกจ้ะ น้ำปลา sauce de poisson แปลภาษาไปในตัวเลยนะคะ ปลาร้า poisson fermenté คนอร์ค่ะ คนอร์ en poudre แล้วก็ไข่ et les œufs ไข่สองใบนะคะ deux œufs Voilà แล้วก็ ต้นหอมหั่นนะคะ le cébette et basilic thaï อันนี้ล้างเรียบร้อยนะคะใบแมงลักที่ว่าปลูกเองในกระถางนะจ้า เป็นจังไดล่ะจ้าเพื่อนได้อย่างนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาผสมรวมกันเลย Après mélange ตาเอ่อถุงมืออะยางมันหมดนะคะ ใช้ถุงพลาสติกแทนค่ะ Après on va mélanger. Moi je prends les, les cannes de plastique, je mets des plastiques comme ça. Mélange.
ผสมกันให้ได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อืมหอม หอมปลาร้าห่วยห่วยหอมผักอีตูเมจ้าหอมหอม อืมทีนี้เราก็ไปห่อกันเลยนะจ๊ะ Voilà, on bien mélanger comme ça avec les œufs, avec les ingrédients. Après, on va faire un papillote avec feuille de chou frisé. ไปค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมมา ใบกะหล่ำนะคะ ไปลวกน้ำร้อนก่อนให้มันนิ่มนะคะ หม้อหรือกระทะก็ได้นะคะ เดือดแล้วก็ใส่ กะหล่ำดิบลงไปเลย ลวกให้มันนิ่ม มาห่อจะได้ไม่แตกนะคะ Après on met le de l'eau bien chaude. Tremper de feuilles de chou frisé. ลวกให้มันนิ่มก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ แค่นี้เลยจ้า อ่ะ นี่ไงคะ กะหล่ำลวกเรียบร้อยแล้วลวกให้มันนิ่มนะคะ แล้วทีนี้ avec le alu foil กระดาษฟลอยด์อันนี้ตาจะซื้ออย่างดีเลยนะคะ ที่แบบว่าห่อหุ้มอาหารได้นะคะ ดึงออกมาเลยจ้า มาห่อกันเลยนะคะ Après on va faire les papillotes. อย่างนี้นะคะ Fais comme ça mes amis regardez bien. แล้วก็เอาไป นึ่งนะคะ Après à la vapeur. เดี๋ยวขออนุญาตห่อให้หมดก่อนนะคะ ได้ประมาณสัก ห้าห่อได้ค่ะ เอา สาวตาลืม <laughs> ลืมใส่ลูกโดดจ้า เดี๋ยวใส่ลูกโดดก่อนเด้อ
ใส่ตัวลงไป
เงินเลยนะคะ Après à la vapeur ได้สี่ห่อจ้าเพื่อนๆ ไม่ได้ห้าห่อนะคะ Couvert laisse cuire vingt minutes ยี่สิบนาทีนะคะ ปล่อยให้สุกนะจ๊ะ vingt minutes plus tard c'est déjà cuit. ยี่สิบนาทีต่อมา สุกแล้วนะคะ C'est bien cuit. สุกแล้วจ้าเพื่อนๆ จัดใส่จานเลยนะคะทีนี้ เสร็จแล้วจ้า หน้าตาน่าทานไหมห่อหมกเห็ดสามอย่าง C'est bon, c'est prêt. จัดใส่จานนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ หน้าตาน่าทานไหม ห่อหมกเห็ดสามอย่างแบบอีสานใส่ไข่นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจสาวตานำในด้วยจ้า C'est prêt mes amis, regarde les trois champignons papillotes aux feuilles de chou vert.
อืม อืม อะไรแบบนี้จ้า